งานนี้แฟนๆ ค่ะถึงกับเรียกร้องกันเลยทีเดียวนะคะ อยากจะเห็นน้องลิซ่าค่ะ ได้มีโอกาสถ่ายคู่กับรางวัล Bravo ของเยอรมันนะคะ ที่เมื่อวันก่อนค่ะเพิ่งจะประกาศผลไปนะคะ เห็นหลายคนค่ะถึงกับเอ่ยปากนะว่าเอ๊ะมันสำคัญมากๆเลยนะ น้องลิซ่าถ่ายเถอะ เพราะว่าเมื่อย้อนดูกลับไปนะคะ ก็จะพบว่ามีแต่คนดังๆ ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ได้รางวัลนี้มาครอบครองค่ะ อาทิเช่นนะคะ Britney Spears Beyonce Taylor Swift นะคะ หรือแม้กระทั่ง Justin Bieber ค่ะ สมัยที่ยังอ้อๆอยู่เลยนะคะแล้วรางวัลนี้มันว้าวยังไงนะคะ ต้องยอมรับค่ะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยน้องลิซ่าค่ะ รับรางวัลเยอะมากเลยนะคะ แต่อันนี้ค่ะเห็นมีแฟนๆนะมาเม้นนะคะ ไว้ใต้คลิปนะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะคะ แอดขอนำมาอ่านให้ฟังเลยแล้วกันค่ะ เขาก็บอกว่านะคะ Bravo Otto นี้นะคะ เป็นรางวัลค่ะจากเยอรมันนะคะ ที่จะยกย่องความเป็นเลิศของนักแสดงแล้วก็ศิลปินนักดนตรีค่ะ รางวัลนี้ค่ะจะจัดขึ้นในทุกปีนะคะ โดยการคัดเลือกผู้ชนะค่ะ จากผู้อ่านของนิตยสาร Bravo นะคะ Magazine ซึ่งในปี 2021 ค่ะ ก็มีทั้งหมด 7 รางวัลด้วยกันนะคะ สาวๆ Blackpink ค่ะ คว้ามานะคะ อันดับที่1เนี่ยคว้ามา 2 รางวัลด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ Brand Duo ค่ะ Blackpink ได้อันดับที่ 1 นะคะ ส่วนอันดับที่ 2 ค่ะ เป็นของ BTS ค่ะ แล้วก็ส่วน Newcomer National และก็ International นะคะ ก็คือรางวัลศิลปินหน้าใหม่มาแรงนั่นเองนะคะลิซ่า Blackpink ของเราค่ะ ก็คว้ารางวัลนี้ไปครองนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 ค่ะ เป็นของ The Kid Laroi ค่ะ และแม้ว่าจะเป็นไปตามคาดนะคะ ที่เวลาเขามีการจัดงานรับรางวัลอะไรแบบนี้ค่ะ YG ก็ไม่ได้ส่งน้องไปนะคะตามเคยอะค่ะ แต่ว่าพอแม่ๆค่ะได้เห็นรางวัลนี้เนี่ยมีแต่คนดังๆนะคะทั้งนั้นเลยนะที่เคยได้รับมาก่อนหน้านะคะ ก็เลยอยากเห็นน้องลิซ่าค่ะ ถ่ายคู่กันกับรางวัลนี้นะคะ เก็บเป็นโปรไฟล์ก็ยังดีนะคะ ซึ่งนาทีนี้ค่ะก็อยากจะบอกให้บลิงนะคะใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าตัวรางวัลที่เป็นรูปปั้นเด็กอินเดียนน้อยอันนี้นะคะ ถึง YG แล้วหรือยังนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ ใดๆก็คือนะคะ ไม่ว่าน้องจะถ่ายรูปคู่ด้วยหรือไม่นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ รางวัลนี้ก็เป็นของน้องลิซ่าแล้วนั่นเองนะคะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆนะคะ ของทางฝั่งยุโรปกันเลยทีเดียวค่ะ เขาจัดขึ้นนะครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่ปีคศ 1957 ค่ะ เดิมทีเนี่ยมีการแจกลักษณะเป็นเหรียญนะ คล้ายๆกับเหรียญรางวัลแบบกีฬาโอลิมปิกค่ะ แต่ว่าต่อมาก็มีการเปลี่ยนรูปร่างนะมาเป็นรูปปั้นเด็กอินเดียนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ และนี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมนะแฟนๆนะคะ ถึงอยากจะเห็นน้องลิซ่านะถ่ายคู่กันกับรางวัลนี้สักครั้งนะคะแอดก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวมาฝากละกันค่ะ เห็นเขาพูดถึงกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า